สถานีรถไฟฟ้าอารี จุดเช็คอินของงานวันนี้ครับจุดแรก จัดไปวันแรงงาน วันใช้แรงงานครับ เราคนใช้แรงงานอยู่แล้ว วิ่งข้าม ฝั่งมา เซตดี้พระรามสอง ที่พระรามสองจบ มาที่ ที่พระรามสาม ตลอดทัวร์จนทั่วเลยครับพี่น้อง ร้านอาหารกินเล่นสถานีรถไฟฟ้าอารีครับ มาถึงตอน เที่ยงพอดี ข้างบนก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าอารี ปากซอยอารีฝั่งตรงข้ามกัน ร้านอาหารกินเล่น จัดไปครับ เช็คอินร้านแรก ร้อนก็ร้อน รอต่อไป จาก สถานีรถไฟฟ้าอารีอนุสาวรีย์วิ่งข้าม ฝั่งมา เซตดี้พระรามสอง มาดูรถคันใหม่หน่อย คันนี้หมดสภาพแล้วเอามา turn เปลี่ยนคันใหม่ จะเอาสีอะไรขาวหมดอายุขัยแล้วหกปีแล้ว เอามา turn เอามา turn ที่แดงเซตดี้ทางผ่านโปรไฟล์ สวัสดีครับพระรามสามต่อ ตลอนทัวร์จนทั่วเลยครับพี่น้อง เสร็จจาก เอ็ดดี้พระรามสองจบมาที่ เกียร์พระรามสามต่อ จัดไป อินน่าจะเป็นจุดสุดท้ายของวันแล้วล่ะงานนี้ น่าจะเป็นจุดสุดท้ายของงานวันนี้แล้ว จุดที่สี่แล้ว น่าจะปิดแมตช์ ตรงนี้แหละวันนี้ ออกมาสิบเอ็ดโมงตอนนี้ สี่โมงกว่าเกือบห้าโมงแล้ว น่าจะปิดแมตช์ตรงนี้แหละวันนี้ ทั้งวัน กลับถึงบ้านก็มืดเลย วันแรงงานครับวันนี้วันแรงงาน วันใช้แรงงาน เช็คอินสามสี่จุดวันนี้ ถึงบ้านก็ แสงตะวันหมดแล้ว ปิดแมตช์วันแรงงานแห่งชาติ วันใช้แรงงาน จบภารกิจวันนี้